สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่วงหลังเที่ยงนะครับ ช่วงบ่ายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ ไปใช้กระบไดแล้วพี่น้องมันแดด แดดคักแดดแน่เพิ่นนัดซ้อมเที่ยงนะ ก็เลยอันมาก่อนหมู่ โอ้แดดคักเต่า ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เลี้ยงข้าวมันไก่แล้วก็เครื่องดื่ม ทั้งวงเลยครับ
แต่มันเป็นความชอบทุกคนล่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันจะงานสุดตัวเขาจะเติมเขาอยู่ ก็เรื่องของเขาเลยเนาะ ก็เรื่องความชอบของเขาเลย
โอ้
โอ้ พี่พี่ออเดอร์เลยขายได้เต็มที่แล้ว
ฮะ
สวัสดีครับพี่บอส
เอ๊ะ ทำพ่อมันจังท่าดอก
นะ
ทำพ่อมันจังท่าดอก
ยังไงครับ
หอม
โอ้ยผมแต่ละมือยังคืนนอนเนี่ยที่ผู้ดังที่ข้อนะ
อืม
มันอันตรายตรงนี้เนี่ยพี่น้อง
เปล่าไก่
มันอันตรายยังไงได้ นี่นะผู้เดียวนะสุดยอด
โอ้สุดยอดมากเลย
สุดเลย
มันบหลอกง่ายดักซีเนี่ยนะทั้งหนึ่งประมาณจักบาทเนาะเนี่ย
โอ้ยมันก็หลายราคาสองสามร้อย
อืม
เอาใจที่ที่ยอดว่า ถ้า
ครับพี่น้องท่าไหม
ผู้เดียวได้น่ะ
สุดยอดมากเลยครับ ทีมงานทำรั้วก็ยังไม่ได้เดินไปดูเลยนะครับวันนี้เพราะว่า มันแดดนะครับแดดมากมากเลย นัดไปไหนอ่ะ ไปไหน กลับบ้านเหรอ กลับบ้านกลับบ้านเหรอ ไปไหนอ่ะ โอ้ สวัสดีพี่ติ่งนะครับ โอ้เชื่อมเองเลยป่ะนี่ บ่ บ่นึกว่าเชื่อมเอง ไปแล้วครับสุนัข ไปฉีดยาแล้วนะครับ โอ้ ป๋าลงมือเองเลยนะครับวันนี้
สบายดีย้ำเช้ายังได้
สำบายดี เพชรจะได้หาแดกดากขึ้นนี่ได้เบิ่งน้ำเขาบ่
ขอทาได้หรอ
เนอะ
ย่าหยามกันละย่าหยาม
บ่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 ยาม บ่ยามดอก
ขอทาอยู่ขอทาอยู่ มันตามมาพอกัน
หมดหนาวมาบอกกัน <laughs> บ่ได้ซ้อมนั่นน่ะเว้าเว้าแล้วก็พากันขึ้นโลด เออ เออ อะไร อ้าว ไปเบิ่งย้อมขนก่อนบัดนี้ เพิ่นเอิ้นแล้ว ย้อมขนเลย โอ้
เจ้าค่ะเอ้ยเจ้าค่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้
นี่ไงด้ามของเจ้า เจ้าค่ะเอ้ยมาแล้วเจ้าค่ะเอ้ย น้อง
ย้อมขนแล้วทำกับข้าว
ร้องหัว
ทำหีให้กิน
อืม
นี่คืออาหารพนักงาน
อันไหนนะ
อันนี้อาหารพนักงาน
อืม เอาเขาย้อมจั่งซี้ติ
จ้า
นี่แหละอ่ะย้อมนี่แหละนี่แหละนี่แหละคลิปนี่คนถึงมันเป็นสองล้าน
อืม
แม่อันนี้อ่อมใช่ไหม
อ่ะมาหวานยก
แกงฟักใช่ไหมนี่
ยกหม้อออก
แล้วมาเที่ยงอีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปโน่นเลยมา
เออ
อา
ตามมาค่ะถ้าอยากดูตามมา
วิธีย้อมขนครับ โอ้ เป็นบุญตาเดะนี่ โอ้
ต้องสองน้ำใช่ไหม
ใช่
สีอะไรคุย สีเหลืองเหรอ?
สีเหลืองเหลืองรอง โอ้โอ้มือดิฉันโดนไปแล้ว
โอ้ อืม เอาสิ ครับพี่น้อง โอ้ ครั้งแรกอีหลีที่ได้เบิ่ง ล้างน้ำแล้วก็ตากแดดใช่ไหม?
ล้างน้ำแล้วก็ตากแดดล้างสองน้ำสามน้ำเลยหวาน
โอ้
เมื่อกี้ยกขึ้นไปตั้งเหมือนเดิม
เออ แต่สีมันยังไม่หมดใช่ไหม?
ใช่
อ๋อ นั่น เห็นไหมล่ะ โอ้ สีเหลืองแล้ว พู้นน่ะ อืม นั่นดิ
เอาหลบหน่อยจะเทอันนี้ทิ้ง ให้ลองหน่อยนะ
โอ้ สีเหลืองมากเลย
เรื่องเรื่องลองดัง
เออ
กองขี้ไปเลย
โอ้ ขี้น้ำ หวาน
ฮะ
ขี้น้ำหวานเหลืองขนาดนี้ไหม?
ไม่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 เอาได้ไหม
<chuckles>
เอาหวานมาเนี่ยวางให้ได้เยอะที่สุด
อืม แล้วก็ย้อมอีกใช่ไหมทีเนี้ย
ไม่ยอมแล้วเสร็จแล้วเราไปตากค่ะ
อืม
อันนั้นเมื่อกี้เปิดไฟอ่อนไว้อยู่ใช่ไหม
นะมือเหลืองหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ มือเหลืองตอนนี้หน้าเหลือง
โอ้ ไม่เหลืองธรรมดานะ
เหลือง
เหลืองเหลือง
เหลืองเออ
อย่าลงผิดหม้อนะ
มา
อย่าลงผิดหม้อนะ
ใครเอาสารมาปูอ่ะ
โอ้
ทอดฟันปูตรงน้ำด้วย
โอ้ แกงอะไรไม่รู้ออมอะไร นี่ออมหมกโตนครับ อ๋ออันนี้ออมหมกโตนอันนี้ออมผลครับ เอาใจดูพวกท่านเห็นมากมือนี่ไหม
ลูกบ่ขืนนั่งแต่ฉันยังอยู่
โอ้ยพักกระเต็นก็ถึงหัดหะสามนาที
เป็นบ้า
ประมาณนาทีกลัวเท่านั้นน่ะ
เอ อ
เจ้าลุกบ่ขึ้น
ทำไงเอายาแก้ไขให้กิน
คนละเหลืองว่ะ
บีบพายกันคนเดียว
อันนี้รอบสองอันนี้รอบแรก
บอกว่าซื้อของมาเพื่ออะไรเด้อเราไม่ได้ยิน
ใช่
ที่หลังอย่าเอิ้นแน่นั้นบ่ได้ยินดอก
ก็หม้อเดียวกัน
แค่ที่สิแวะเข้าไปโหลด
ฉันดวนฉันดวน
อืม นี่ครับพี่น้องครับ
หัวฉันเหลือไป
มันกำลังเป็นฟองขึ้นใกล้ละใกล้ละ
เดี๋ยวพักฟองออกก่อน เอาฟองออก
อืม บรรยากาศอ่อมไก่นะครับวันนี้ ยอดสุดยอดสุดยอด
เพื่อฉันเราเป็นตลาดนัดมามาเสาร์มาคืนฉันมา
โอ้กินกันว่าซั่นเนาะนี่ก็ได้
แค่มาจะใส่
โอ้ อ่อมหมักฟักนะครับวันนี้อ่อมหมักฟักนะ นี่ฟองขึ้นแล้วเยอะหน่อย
แล้วก็เอาฟองออก ช่วยช่วย ช้อนฟองมัน
ปรุงแล้วบ่นี่
เราเอาฟองออกก่อน
แล้วบอกตอนนี้
อืม
นี่ไง ไปแล้วน้ำออกมาตากเลยนะ มาแล้วเรื่องของน้ำแล้วของน้ำของน้ำแล้ว มีล้างเยอะเลย
โอ้ ออกมาเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่ไง
อืม สวยมากเลยครับพี่น้อง
ใช่ก็นี่ไง
โอ้
ไม่มันเป็นน้ำอุ่นนี่
อ่ะ สวยสวย ยอมออกมาแล้วจะเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้านะครับผม
น้อย
อันนี้ออมไก่ อันนี้ออมขนนะครับ คนละออม
อันนั้นบ่ทันเรียบร้อย
อืม
มันต้องถอนขนก่อน
แม่นบ่
อันนี้ถอนขนแล้ว
อันนี้ใส่เป็นขวดแล้วใช่ไหม อืม
ไม่พออีกนะคะ
ไม่พอเหรอ ปลาร้าแซ่บปากแดงครับ
เพราะว่าถ้าเป็นอ่อมเราต้อง
อืม เอา ต้องมาเบิ่งต่อไปพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เกลือเด้อนี่
ฮะ
เกลือ
อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม